ครับวันนี้ก็รีวิวนะครับคันนี้ครับเป็น Altis 1.6G นะครับปี 2008 เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันก่อนนะครับ รอบๆคัน รอบๆคันก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ มันก็จะมี ล้อนะครับล้อตัวนี้เป็น ขอบ 15 เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะครับ ตอนแรกมันเป็นยาง เก่าอยู่นะครับเราก็จัดการเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ งานผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ตอนเปลี่ยนอ่ะมันเป็นปีใหม่ก็เลยยังไม่ได้เจียจานนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวแตกแต่ว่าเราซื้อมาแล้ว ยังไงฝากเอาไปให้ช่างเปลี่ยนก็ได้ครับผมซื้อมาแล้ว เราพามาดูรอบๆครับ มันก็จะมี รอยขีดข่วนบ้างนะครับ ราคาก็ ยางก็เป็นยางใหม่สีเส้นนะครับ จะมีรอยนี่ นี่เลยรอยขีดข่วนครับ ส่วนยางเราได้เป็นยางใหม่นะครับสีเส้นเลย สีสันก็ตามรูปนะครับภายในก็คือ ได้มาแบบนี้ครับสะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านแต่เบาะก็ มีรอยบ้างนะครับพวกรอยปงรอยเปื้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่า สะอาดสะอ้านดีครับ ทีนี้ เดี๋ยวดูข้างหน้าบ้างนะครับ เนี่ยครับนี่ก็ มีรอยตรงนี้นะครับก็มีพวกตามเบาะเปื้อนปกตินะครับ แต่ว่า ก็ตามการใช้งานนะครับคันนี้ก็วิ่งมาที่ 210,000 โลนะครับ คอนโซลก็ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เรา ไปลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องนะครับ มาแล้วสตาร์ทเครื่องคันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะครับตัว G นะครับ เนี่ยครับสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ย เครื่องก็เงียบๆดีอยู่นะครับ เปิดแอร์ครับแอร์เย็นมากนะครับเป็นตามสไตล์ของรถโตโยต้านะครับ คันนี้เย็นมาก เนี่ยครับเลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กับอีก 3,000 กว่าโลนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ พวงมาลัยก็โอเคครับเบาดีใช้ได้นะครับ เราก็จะมี ลองกระจกนะครับกระจกขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับลองให้ดูครับ อันนี้ บานนี้นะครับ นี่บานหลังครับ นะครับขึ้นลงได้ อีกข้างนึงนะครับ เนี่ยครับขึ้นลงนะครับ อีกบานหลัง จบนี้ขึ้นลงได้ครบนะครับตัวเซ็นทรัลล็อกตัวนี้ก็ยังทำงานได้ปกตินะครับเนี่ยกดล็อกกดปลดล็อกเนี่ยครับ ตัวนี้เป็น 1.6G นะครับจะมีกระจกพับไฟฟ้าด้วย นี่ครับพับไฟฟ้าก็ยังทำงานได้นะครับสำหรับราคา 89,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ที่เป็นปรับไฟฟ้าก็ยังทำงานได้นะครับ ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก็ ปรับนะครับ ปรับได้หมดนะครับ ระบบไฟ ในห้องโดยสารพวก ไฟตัว ไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกก็ยัง เปิดได้อยู่นะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงเปิดได้ครับ เปิดติดอยู่นะครับ โอเค ไฟฟ้ามาติดนะครับ ก็ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับใครสนใจก็ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ก็ 090 นะครับ เบอร์นะครับ 090259 นะครับ 0646 นะครับดูรถที่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับหรือไม่สะดวกดูรถจะวิดีโอคอลดู รถก็ได้นะครับ ก็ หรือใครต้องการให้จัดส่งเราสามารถมีบริการจัดส่งนะครับก็ค่าส่งคิดตามระยะทางค่ารถสไลด์ก็คือลูกค้าออกเองนะครับแต่เรามีบริการจัดส่งให้ได้ครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ